m o นนี่เลสซิสวัสดีครับวันนี้มารีวิว m อแต่งนะครับดีเซปติคอนหรือทรงเมกกะทอนนะครับที่ทางร้านเราจัดการแปลงหน้ามันใส่ในตัว m อ x นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ทําอะไรไปบ้างนะครับถ้าลูกค้าสั่งแบบนี้ลูกค้าจะได้อะไรบ้างก็คือจบครบในที่เดียวเลยนะครับรถพร้อมแต่งเล่มทะเบียนชุดโอนครบเดี๋ยวผมพาดูรอบคันแบบคร่าวๆกันไปก่อนนะ เล่มทะเบียนชุดโอนมีครบนะคันนี้ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยหรือจะไปแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่โดยรวมแล้วลูกค้าจะได้ไปแบบนี้เลยเก็บงานสีให้หมดเลยนะครับทั้งคันเลยยันสีเครื่องเลยนะเดี๋ยวเรามาไล่กันตั้งแต่ชุดหน้านะครับว่าทําอะไรไปบ้างก็มีหน้ากากนะครับแตง่งแล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับแล้วมีไฟเสริมตรงนี้ให้ด้วยนะส่วนสีบางโคหน้าเก็บใหม่นะครับสีล้อหน้าหลังเก็บใหมย่ยางเปลี่ยนใหม่นะครับมีเป๊กล้อให้โอเค แล้วก็ชุดแฮนด์เป็นชุดแฮนด์แต่ง m x x นะครับตรงรุ่นเลยพร้อมตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับปลอกแฮนด์เปลี่ยนใหม่มือเบรกมือคับกระจกนีะ่พวกนี้ลูกค้าเลือกสีได้นะว่าจะเอาเป็นสีอะไรมีทองมีแดงมีดําอะไรประมาณนี้มีสีน้ําเงินอ่ะส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสีดูงานสีนะครับสีรถแทบไม่มีตําหนิอะไรเลยแล้วก็เก็บงานสีตัวเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับอ่าก็มีท่อ,อาคาร์บิก ไยเทนะครับคอท่อเนี่ยใหม่หมดเลยเปลี่ยนใหม่นะฮะอ่าสีล้อหลังเรียบร้อยแต่งก็หล่อๆเลยคันนี้พร้อมขับใช้งานนะครับแล้วที่สําคัญเนี่ยเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ถ่ายน้ำมันเครื่องเซอร์วิสให้พร้อมใช้เลยนะครับแล้วก็ราคานี้รวมเปลี่ยนโซ่สเตอร์ให้ใหม่แล้วนะครับโซ่สเตอร์ใหม่เลยหล่อๆเลยนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนมีขาตั้งแต่งให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันทางเรารับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งเดือนเต็มเลยนะครับ<อ>เครื่องเย็นๆก็อาจจะต้องแช่นิดนึงน,นะครับแต่โดยรวมแล้วเครื่องดีเสียงท่อนุ่มๆเลยก็อาจจะมีมีแต่ง เติมอะไรบ้างตามลูกค้านะครับเพราะว่าโดยรวมมันก็คือรถมือสองถือว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนปั๊มหน้าหลังอะไรใหม่ไหมเปลี่ยนโชคคลังใหม่ไหมมันก็สามารถเพิ่มได้เปลี่ยนเป็นเกียร์โยงไหมอะไรก็ลองมาคุยกันดูนะครับว่าจะเอาเพิ่มยังไงแต่โดยรวมเราก็จะเช็คเซอร์วิสให้แล้วก็แต่งให้ประมาณนี้เลยเบื้องต้นลูกค้าก็เอาไปขับใช้งานได้เลยหรือพอใจแบบนี้ก็ไม่ต้องไปแต่งอะไรมันเพิ่มนะครับแบบนี้ก็ใช้งานได้หลอๆลัดดูเลยเลยดุมาก ี่เป็นสีน้ําเงินนะครับสีน้ําเงินฟ้าหรือว่าสีฟ้าน้ําทะเลก็ได้ประมาณนี้เลยพร้อมขับใช้งานแบบโหมันหล่อไอม่ได้ดอ่ะตอนนี้เป็นตัว F ด้วยนะครับปี2017ก็มีหลายแบบนะเดี๋ยวจะทยอยออกมาลงรีวิวให้ดูนะครับส่วนมากจะเป็นรถที่ลูกค้าสั่งประกอบแต่งกับทางเราเอาไว้นะครับตามตัวอย่างก็ไม่ค่อยได้มา หล่อๆจบๆนะอ,อ๋อลืมบอกราคาคันนี้อยู่ที่34,500บาทรถพร้อมแต่งเลยนะคือซื้อรถจากเราพร้อมแต่งเ่ยจบไปที่5 4 5บาทเนี่ยบาทได้เล่มทะเบียนชุดโอนครบ,บเลยแล้วก็กรถเก็บสภาพให้แบบนี้เลยอาตามอยู่พิษณุโลกนะครับถ้ายังไงก็ทักมาคุยกันได้นะชอบใน m s x รุ่นนี้แต่งแบบนี้ลองทักมาคุยกันดูนะครับ เราจะมาลงรีวิวเรื่อยๆนะจริงๆมีทุกสีนะครับเผื่อได้เป็นแนวทางนะว่าชอบสีไหนอะไรยังไงอะไรแต่งเลือกได้นะครับโอเควันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนแล้ว